ผลงานวันนี้ครับ เย้ได้ทอดอยู่ได้ทอดอยู่
นี่แม่ไข่เต็มท้อง
ไข่เต็มท้องครับเดี๋ยวมันหมดหมดน้ำมันก็บ่มีแล้วเด้นี่ เดี๋ยวมันวางไข่แล้วมันก็ตาย เบิ่งเบิ่ง อ่านว่า เก็บเอาน้ำต้นไม้สิ มันจะลงมามันจะลงหูวางไข่นี่กำลังไข่ย้ำนี่ กำลังแซ่บ
ไป
พอได้ทอดอยู่ครับ มาคุ้มดอกหามัน <laughs>
เข้าไปหา
เขาจะหากิน วิถีชีวิตของ ชาวบ้านอย่างเรา นี่พอแจ้งแล้วก็เหมือนแล้ว ลงหูหมดแล้วตัวใดทันก็ทันบ่ทันก็ ก็ห้อนน้ำก็ลงแล้ว ปีหนึ่งมีเธอเดียวครับ หอดยามมัน ยามนั้นเหมือนยามมันก็บ่มีแล้วไปซ้ำนี่ละ